สวัสดีครับ พบกับผมเคชิ จากช่องอันตาคอมเมนต์นะครับ ถือได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก ชอบไปตามๆกัน เมื่อมือตบอันดับหนึ่งของโลกและเป็นเต็งหนึ่งในรายการอย่างอเมริกาจะจอดป้ายแค่ 8 ทีมสุดท้าย ดันมาแพ้ให้กับเซอร์เบียทีมที่เคยชนะ 3-0 เซตซะด้วยดิ คู่แรกสาวญี่ปุ่นที่ซุ่มเก็บตัว เพื่อหวังจะเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศก็ดันไปแพ้ให้กับบราซิลแบบนี้รอบ 8 สุดท้ายอะไรก็เกิดได้ดีครับ ผลงานของอเมริกามีดังนี้นัดที่ 1 อเมริกาชนะโดมินิกัน 3-0 เซต นัดที่ 2 อเมริกาชนะแคนาดา 3-0 เซต นัดที่ 3 อเมริกาชนะบราซิล 3-0 เซต นัดที่ 4 อเมริกาแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต นัดที่ 5 อเมริกาชนะบัลแกเรีย 3-0 เซต นัดที่ 6 อเมริกาชนะโปแลนด์ 3-0 เซต นัดที่ 7 อเมริกาชนะจีน 3-0 เซต นัดที่ 8 อเมริกาชนะไทย 3-1 เซต นัดที่ 9 อเมริกาชนะเบลเยียม 3-0 เซต นัดที่ 10 อเมริกาชนะเซอร์เบีย 3-0 เซต นัดที่ 11 อเมริกาชนะตุรกี 3-2 เซต นัดที่ 12 อเมริกาชนะเยอรมัน 3-1 เซต มารอบก่อนรองชนะเลิศ สาวอเมริกาแพ้เซอร์เบีย 2-3 เซตตกรอบไปอย่างไม่น่าเชื่อ เต็งหนึ่งแพ้ให้กับทีมที่เคยชนะมา 3-0 เซตนี่นะ รอบแรกเซอร์เบียแพ้ 4 นัดได้แก่เซอร์เบียแพ้ไทย 2-3 เซต เซอร์เบียแพ้อิตาลี 1-3 เซต เซอร์เบียแพ้บราซิล 0-3 เซต เซอร์เบียแพ้อเมริกา 0-3 เซตมารอบก่อนรองชนะเลิศ ชนะอเมริกา 3-2 เซต ถือว่าล้างตาได้สำเร็จ อะไรเป็นเหตุให้ผลออกมาเป็นแบบนี้ อเมริกาประมาทหรือสาวเซอร์เบียแก้เกมมาดีกันแน่ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ แต่ที่แน่ๆสาวเซอร์เบียเข้ารอบรองไปรอตบกับสาวบราซิลแล้ว จำไว้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับสาวเซอร์เบีย จะเป็นแชมป์ก็ได้ จะแพ้ไทย 0-3 เซตก็ได้นะขอบอก